คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าถ้าเจอสัญญาจ้างที่แบบเอ่อระบุมาเลยว่าต้องทำ โอ ที ทุกวัน สมมุติว่าวันละ สี่ ชั่วโมง เพิ่มจากเวลาปกติไปเลย รวมเป็น สิบสอง ชั่วโมงต่อวันทุกวันเนี่ย สัญญาแบบนี้มันมันทำได้จริงเหรอคะ มันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เจอกันบ่อยด้วยนะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเจาะลึกกันในประเด็นนี้เลยค่ะ โดยจะอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง มีทั้งข้อกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และที่สำคัญมากๆเลยคือ มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ ปี หกเจ็ด นี้เองค่ะ มาช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดขึ้น
ครับผม เรื่องนี้สำคัญมาก
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจให้เคลียร์ไปเลยค่ะว่า ข้อตกลงที่เหมือนจะบังคับให้ทำ โอ ที ทุกวันเนี่ย ผลทางกฎหมายจริง ๆ มันเป็นยังไง และมันมีผลกระทบอะไรตามมาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเกิดการเลิกจ้างขึ้นมาเนี่ย การคำนวณเงินต่างๆ มันจะเป็นยังไง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันกระทบสิทธิหน้าที่ของทั้งนายจ้างลูกจ้างโดยตรงเลย ในทางปฏิบัติเนี่ยเอ่อมีผลมากครับ
งั้นลองนึกภาพตามนะคะ สมมติว่ามีสัญญาจ้างงานฉบับหนึ่ง เขียนว่าเวลาทำงานปกติคือ แปด ชั่วโมง แต่กำหนดเลยว่าต้องทำล่วงเวลาต่ออีก สี่ ชั่วโมงทุกวันไปเลย รวมแล้วก็คือวันละ สิบสอง ชั่วโมง แบบนี้ข้อตกลงในส่วนที่บังคับให้ทำ โอ ที สี่ ชั่วโมงทุกวันเนี่ย มันมันใช้ได้ไหมคะทางกฎหมาย
ครับ ตรงนี้ต้องย้อนไปดูตัวบทกฎหมายหลักเลยครับ คือพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงาน เว้นแต่ได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไป
อ๋อ มีคำว่าเป็นคราวๆไปด้วย
ใช่ครับ คำนี้สำคัญมาก เป็นคราวๆไปนี่แหละครับ คือหัวใจเลย คือเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยเขาต้องการให้การทำงานล่วงเวลาเป็นเรื่องที่ตกลงกันเมื่อมันมีความจำเป็นจริง ๆ ในแต่ละครั้ง ไม่ใช่การบังคับกันล่วงหน้ายาวๆ การที่สัญญาเขียนบังคับไว้ตั้งแต่แรกเลย แบบเหมารวมทุกวัน อย่างนี้มันก็เลยเหมือนกันเอ่อหลีกเลี่ยงข้อกำหนดที่ว่าต้องขอความยินยอมเป็นรายครั้งไป
อือหือ
ซึ่งมันก็เลยขัดกับมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่งชัดเจนเลยครับ
แล้วพอขัดกฎหมายแบบนี้ ผลมันเป็นยังไงต่อคะ
ผลก็คือ เนื่องจากมาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ยถือเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ ข้อตกลงใดๆก็ตามที่ทำขึ้นโดยขัดหรือแย้งกับมาตรานี้ ก็จะตกเป็นโมฆะครับ
โมฆะ
ใช่ครับ โมฆะหมายความว่าข้อตกลงส่วนนั้นเนี่ยมันไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายมาตั้งแต่ต้นเลย เหมือนไม่เคยมีข้อตกลงเรื่องบังคับทำ โอ ที สี่ ชั่วโมงนั้นอยู่เลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่มีผลไปเลยเฉพาะส่วน โอ ที สี่ ชั่วโมงนั้น
แล้วทีนี้เงินที่นายจ้างจ่ายสำหรับ สี่ ชั่วโมงที่เกินมาทุกวันล่ะคะ จะถือว่าเป็นอะไรไป ในเมื่อข้อตกลงมันโมฆะไปแล้ว
นี่แหละครับ คือผลกระทบที่สำคัญมาก ๆ ที่ตามมา พอข้อตกลงเรื่องทำ โอ ที สี่ ชั่วโมงทุกวันมันเป็นโมฆะไปแล้วใช่ไหมคะ เงินทั้งหมดที่ลูกจ้างได้รับจากการทำงานทั้ง สิบสอง ชั่วโมงต่อวันเนี่ย ไม่ว่านายจ้างจะจ่ายแยกส่วนหรือบันทึกบัญชีว่าเป็นค่าทำงานปกติ แปด ชั่วโมง บวกค่าล่วงเวลา สี่ ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ แต่ในทางกฎหมายแล้วศาลท่านมองว่าเงินทั้งหมดนั้นคือค่าจ้างสำหรับการทำงานตามสัญญาจ้างในเวลาทำงานปกติทั้งหมดค่ะ หมายถึงว่าทั้งก้อนที่ได้จากการทำ สิบสอง ชั่วโมง กลายเป็นฐานค่าจ้างไปเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ แปด ชั่วโมง
ถูกต้องครับ กลายเป็นฐานค่าจ้างของวันนั้นไปเลย ซึ่งแนวคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับล่าสุดปี หกเจ็ด ที่เราพูดถึงกันเนี่ย คือฎีกาที่ สามเก้าหกเก้า ถึง สามเก้าเจ็ดห้า สองห้าหกเจ็ด ก็ได้ตอกย้ำหลักการนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกครับ เหมือนเป็นการยืนยันแนวทางนี้ว่า ถ้าตกลงให้ทำเกินเวลาปกติเป็นประจำ จนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของงานปกติไปแล้วเนี่ย แม้จะเรียกส่วนที่เกินว่า โอ ที แต่ถ้าข้อตกลงบังคับล่วงหน้ามันโมฆะ เงินที่จ่ายทั้งหมดก็ต้องถือเป็นค่าจ้างสำหรับการทำงานปกตินั่นเอง
โห อย่างนี้ผลกระทบสำคัญมันจะไปอยู่ตอนเลิกจ้างแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนที่สุดคือตอนเลิกจ้าง เพราะว่าค่าจ้างที่เราคุยกันเมื่อกี้ที่มันคิดจากฐานการทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวันเนี่ย มันจะต้องถูกนำไปใช้เป็นฐานในการคำนวณค่าชดเชย กรณีเลิกจ้าง แล้วก็สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าด้วยครับ
อ๋อ ไม่ใช่คิดจากฐานแค่ แปด ชั่วโมงตามที่อาจจะเข้าใจกัน หรือตามที่ระบุในสัญญาเริ่มต้น
ไม่ใช่ครับ ต้องคิดจากฐานค่าจ้างรวม ที่ลูกจ้างได้รับจริง ๆ จากการทำงานทั้งหมดในวันนั้น ซึ่งในเคสตัวอย่างนี้คือ สิบสอง ชั่วโมง
แสดงว่าถ้าใครทำงานในลักษณะนี้มานานๆ พอถึงเวลาต้องออกจากงานเนี่ย ค่าชดเชยที่ควรจะได้จริง ๆ อาจจะสูงกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ถ้าคิดตามแนวทางนี้
ถูกต้องครับ มันมีผลต่างกันเยอะเลยครับ
แต่ในมุมของนายจ้างล่ะคะ การที่ต้องมาขอความยินยอมทุกครั้ง มันอาจจะเอ่อไม่สะดวกในทางปฏิบัติหรือเปล่าคะ มีอะไรที่ควรระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ก็เข้าใจได้ครับในเรื่องความสะดวก แต่อย่างที่เรียนไปคือ กฎหมายท่านกำหนดหลักการนี้ไว้ เพื่อคุ้มครองลูกจ้างเป็นหลัก ให้การทำงานล่วงเวลามันเกิดจากความจำเป็น และความสมัครใจจริง ๆ ไม่ใช่การบังคับกันไปหมด การสื่อสารที่ดี การวางแผนงานล่วงหน้าที่ชัดเจน อาจจะช่วยลดภาระตรงนี้ได้บ้างนะครับ แต่หลักการเรื่องการขอความยินยอมเป็นคราวๆไป ก็ยังคงต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นพอจะสรุปประเด็นสำคัญที่ลูกจ้างหรือคนทำงานควรรู้ได้ไหมคะ จากที่เราคุยกันมา
ได้ครับผม
หนึ่งก็คือ ข้อตกลงในสัญญาจ้างที่เขียนบังคับล่วงหน้าเลยว่าต้องทำ โอ ที ทุกวันวันเนี่ย ข้อตกลงส่วนนั้นมันเป็นโมฆะไม่มีผลบังคับใช้ ลูกจ้างมีสิทธิ์ปฏิเสธได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
สอง คือการทำงานล่วงเวลาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องเกิดจากความยินยอมของลูกจ้างเป็นครั้งครั้งไปเสมอ ไม่ใช่การบังคับเหมา
ใช่ครับ ต้องยินยอมเป็นคราวๆไป
และ สาม ที่สำคัญมากคือ ถ้าหากเกิดการเลิกจ้างขึ้นมาในสถานการณ์ที่เคยมีการทำงานแบบ สิบสอง ชั่วโมงตามสัญญาที่โมฆะนี้ การคำนวณค่าชดเชย หรือสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า จะต้องใช้ฐานค่าจ้างรวมทั้งหมดที่เคยได้รับจริงจากการทำงาน สิบสอง ชั่วโมงนั้น ไม่ใช่แค่ แปด ชั่วโมง
ชัดเจนครับ ต้องใช้ฐานรวมทั้งหมดที่จ่ายไปจริง
ย้ำกันอีกทีนะคะ เพื่อความชัดเจน ข้อตกลงในสัญญาจ้างที่บังคับให้ทำงานล่วงเวลาทุกวัน ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานของไทย ถือว่าเป็นโมฆะค่ะ
ๆ ครับผม และจากแนวคำพิพากษาฎีกาล่าสุดนี้ มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ
ยังไงคะ
คือแม้ว่าสัญญาจ้างอาจจะไม่ได้เขียนบังคับตายตัวเรื่อง โอ ที ทุกวันแบบในตัวอย่างที่เราคุยกันเป๊ะๆ แต่ถ้าในทางปฏิบัติมีการจัดให้ทำงานล่วงเวลาเป็นประจำอยู่แล้ว จนมันกลายเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนเป็นเวลาทำงานปกติไปโดยพฤตินัย นายจ้างกับลูกจ้างควรจะต้องมาพิจารณากันแล้วล่ะครับ ว่าแนวปฏิบัติเรื่องการให้ความยินยอม และการจ่ายค่าตอบแทนที่เป็นอยู่เนี่ย มันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกฎหมายคุ้มครองแรงงานในเรื่องนี้จริง ๆ หรือเปล่า จะทำยังไงให้มันถูกต้อง โปร่งใส แล้วก็เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายจริงๆอะครับ อันนี้น่าคิดต่อครับ